Hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า My Mining Brainrot กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดไปถึงจนถึงชั้นล่างสุดเลยเนาะแล้วก็มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้สัตว์เลี้ยงระดับ Mythic Secret Exotic อะไรพวกนี้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้common ลง rare พวก epic legendary ปกติผมได้มาครบแล้วนะเหลือแต่ mythic ที่เรายังไม่เคยได้ ส่วนระดับ gold พวก diamond ก็ได้มานิดหน่อยเนาะนี่และดูอะไรตรงนี้ทุกคนดูมันสูงป่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันได้เท่าไหร่นี่493 ล้านเนาะแต่ก่อนอื่นตอนนี้ผมมีอยู่ 34 ล้านเดี๋ยวผมมาซื้อ pickaxe ก่อนก่อนที่เราจะ rebirth โอเค ตอนนี้เราเหลือเงิน 15 ล้านเนาะ pickaxe ของเราเป็นระดับ Inferno แล้วเนาะโอเค เรามา rebirth กัน อันนี้ผมได้มาแล้วเนาะเจ้าตัวนี้ คาปูชิโนเอสซาซิโนโอเค rebirth ไปเลย แต่ดีหน่อยนะ พอเรา rebirth แล้วตัวมันไม่หาย โอเค ตอนนี้ผมมีแล้วบาริลีน่าคาปูชิน่าเหลือแต่เงินเท่าไหร่1 ล้าน โอเค เดี๋ยวผมจะขายแร่ถึงวะ100,000นะทุกคน ผมยังไม่อยากไอ้นี่ดิ494ผมจะซื้อ pickaxe แล้วเถอะเหลือเท่าไหร่ได้2อัน แล้วผมเหลืออย่างเยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมปล่อย AFK แป๊บเดียวนะมันก็ได้แล้ว Ghostly อ๋อเป็นสีขาว อุ้ยมีแสงด้วยนะ มีแสงตาม นี่ดี ต่อไป Demonic Pickaxe นี่เป็นสายฟ้าสีแดงเนาะ แล้วก็มี2ชั้น ก็ยังขุดได้แค่2ช่องเท่าเดิมเนาะ ต่อไป700 ล้าน Angel Pickaxe นี่แป๊บเดียว200,000ผมไม่อยากเสียเงินนะ ต้อง300กว่าล้าน ไปไม่เป็นไร ต่อไป5ล้านเนาะ บัมบานี่โคซินี่ผมก็มีแล้ว ตัวไหนเอ่ย อ๋อนี่ไงตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ ไป เราไปขุดรอแล้วกันระหว่างที่มัน5ล้านเนาะ ตอนนี้เรา rebirth อยู่เท่าไหร่4โอเค เราได้ที่วางสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มอีก4อันปะใช่ เดี๋ยวเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือขุดไปถึงชั้นสุดท้ายกับมี Legendary ให้ครบทุกอัน จะทำได้หรือเปล่า ขอมุมนี้แล้วกัน แต่รู้สึกว่ามันจะขุดเท่าเดิมเนาะ แต่ว่ามันมีพลัง อ้าว reset พอดี แต่ว่ามันจะมีพลังแรงขุดกับชั้นลึกๆ จากที่เราตีหลายทีก็จะตีแค่ทีเดียว แต่เราตีช่วงแรกๆแบบนี้มันบางทีมันอาจจะ bug อยู่นะ แบบว่ามันยังโหลดข้างล่างไม่เสร็จแล้วก็จะร่วงไปเลย ก็ต้องรอพักนึงนะเห็นไหมแบบเมื่อกี้ อ้าวแล้วเพื่อนลงมาทำไมอ่ะ โอ้โห ผมย้ายไปรูอื่นก่อน ผมไม่อยากขุดรูเดียวกันเนาะ เดี๋ยวพอเจอไข่แล้วเดี๋ยวมันแย่งกัน นี่แล้วผมได้ Legendary มาอีกอันหนึ่งเนาะ ต้องไปเปลี่ยนกับ Epic ตัว165ออกแล้วกัน แต่เราจะเผื่อไปขายนะ เพราะว่าเราขายปุ๊บมันก็ไม่นับว่าเรามีเลยนะ เราต้องมีอยู่ในฐานหรือว่าในตัวเนาะ มันถึงจะนับการ rebirth ของเรา ผมรู้ไหนอะรูนี้นะ น่าจะใช่ นี่แล้วของเราก็รูนี้ โอเค อีก2ชั้น 2ชั้นครึ่งไปทุกคน เริ่มขุดไม่ได้แล้วนะชั้นรองสุดท้ายงั้นผมจะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมจะหาไข่ชั้นนี้ หวังว่าจะเจอ อุ้ยทุกคนระดับ diamond อะไร diamond egg มันจะคือระดับอะไรทุกคน diamond egg diamond egg โอ้สวยมากนะ สวยกว่า legendary อาจจะเป็น secret เฮ้ยหรืออาจจะเป็น mythic หรือว่า exotic mythic เนาะโอเคเราเหลือแต่ secret กับ exotic เนาะจะได้หรือเปล่า แต่แค่เป็น legendary ครบผมว่าก็ฟาร์มให้เราได้แบบสบายๆแล้ว เอาแล้วเขาเข้ารูผมเต็มเลยเว้ย ไปอุ้ย legendary drop ต่อหน้าเลยนะ เดี๋ยวผมทำรูใหม่ก่อน จะได้ไม่ต้องมีคนมาแย่ง แอบแอบได้ปะผมแอบลงได้ไหม ได้โอเคเดี๋ยวเข้ารูนี้แหละไป
One eternity later.
โอเค ทุกคนแล้วผมได้ legendary หมดแล้วทีนี้ อุ้ยเหลือฝั่งนี้เหลืออีก 3 ตัวก็จะเป็น legendary หมดแล้ว อุ้ย4ล้านแล้วแป๊บเดียว อีกล้านเดียวผมว่าจะ rebirth ได้อีกรอบ และเรียบร้อยเป็น legend หมดแล้วเหลือเปิดแล้วทีนี้อุ้ย diamond เท่าไหร่อ่ะอุ้ย30นาทีเลยเนาะตอนนี้เหลือ21แล้ว หวังว่าเราจะเจอพวก secret กับ exotic เนาะอยากลุ้นอ่ะอยากลุ้น โอเค แล้วตรงนี้ถึง5ล้านเป็นที่เรียบร้อย ไปแล้วก็ rebirth เลย ได้มาอีก2ที่ แล้วก็ legendary ไปใส่ข้างบนเปิดได้อ๋อข้างบนมี epic อีก3โอเค
Berber patapim. Berber patapim.
ได้ตัวเดียวกัน
Avocadini gufo. Svinina bombardino.
อีก5ตัว legendary อีก5ตัวอุดรูเดิม อุยแล้วเจอพร้อมกันเลย legendary กับ diamond เจอพร้อมกันเลย เริ่มมาแล้วดวงเริ่มมา หวังว่าจะไม่หายนะ30วิอ่ะ โอเค นี่ก็เหลืออีกตัวเดียวแล้วก็จะ legendary หมดแล้ว ตอนนี้ rebirth รอบถัดไปนะ25ล้าน แล้วก็จะได้อีกชั้นหนึ่งนะทุกคน มันตันกี่ชั้นไอ้ rebirth มันจะตันเท่าไหร่เนี่ย ถ้ามันไม่ตันนี่แปลว่ามันก็สร้างได้เรื่อยๆเลยเนาะ แต่ผมว่าวันนี้เราน่าจะไม่ถึงหรอกชั้นสุดท้าย ต้องระดับ6 billion อะ pickaxe ผมว่าถึงจะขุดได้ ดูแล้วดูตอนนี้ผมขุดชั้นนี้แบบว่าจะเกลี้ยงแล้ว ได้ไข่ mythic มา3ฟองเนาะ หวังว่าจะมาอีก มันจะอยู่ชั้นนี้พอดีแหละ แบบว่า3ฟองแบบติดๆกันอุ้ย10วิแล้ว ทันไหมเนี่ย จะเจออีกไหม ไม่ทัน นี่ผมได้ mythic มา3ฟอง อันนี้ไม่เกี่ยว นี่1 2 3เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ดิ3ฟองนี้ อันนั้นเจอก่อนหน้านั้น นี่ไม่ใช่อยู่ดีเราจะกลายเป็น mythic หมดเลยเนาะ หวังว่าไปขุดต่อแต่ตอนนี้มันเท่าไหร่ละ25ล้านยัง5ล้าน น่าจะอีกพักหนึ่งนะผมว่า1ชั้น โอเคทุกคน อุ้ยแล้วผมเจอไข่ระดับลาวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ลาวาทุกคน obsidian exotic แน่นอน exotic แน่นอน อุ้ย secret ไม่ใช่ exotic แปลว่าลาวาตัวนี้เป็นไข่ exotic เหรอ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะผมว่า secret มีอยู่4ตัวผมได้ตัวอะไรโครงกระดูกไม่ใช่ ต้องเป็นพอตฮอสปอต เฮ้ย dragon ก็อยู่ระดับ secret เหรอ ไม่แน่ใจต้องรอดูนะว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ย12ล้านแล้ว เมื่อไหร่จะถึง อุ้ย mythic เราเปิดได้แล้วทุกคน เราจะได้ตัวอะไร
Rino Toasterino. Bombardiro crocodilo.
บอมบาดิโลคอคาดิโลโอเค 3,500 เลยเนาะเยอะมาก ผมจะ mythic ทั้งหมดแล้วอะดูดิระดับชั่วโมงเศษเลยเนาะไปขุดต่อดีกว่าทุกคน โอ้โห และแร่ขายได้มาเกือบ 30 ล้านก็ rebirth ไปโรด ได้มาอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนทีนี้ ตอนนี้ legendary เราจะหมดแล้ว โอ้10เนาะถึงจะได้หมด มีต่อด้วย ดูทรงแล้วน่าจะมียาวๆนะสามารถ rebirth ได้เรื่อยๆผมดูจากทรงอะโอเคทุกคนงั้น เดี๋ยวเรา AFK รอเจ้า Obsidian แล้วกันนะ ผมว่าผมขุดได้แค่นี้แหละ ชั้นรองสุดท้ายเนาะนี่ เจ้า secret เนาะ53 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พวกมิตรง mythic กับพวก secret จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมขอ warp ไปตอนนั้นเลยแล้วกัน ทุกคนมาดูกันสิว่าไอ้พวกไข่ mythic เนี่ยเราจะได้อะไรมั่ง แล้วก็ obsidian เดี๋ยวเราเก็บอันนั้นไว้ที่หลังเลยนะ มาตัวแรก
Cocofanto elefanto.
ช้างกาแฟ ช้างคาปูชิโน่
Gorillo watermelondrillo.
โอ้ย4,200 4,000
Bombardiro crocodilo.
โอ้ยนี่ตัวเดิมตัวเดิมนะ
Gorillo watermelondrillo.
อันนี้ก็ตัวเดิม อันนี้อ่ะ
Cocofanto elefanto.
มีแค่3ป่ะ เอ้ยมีแค่4ป่ะ ใน index มีอีก2ตัวนะ six seven กับโอดินดินดุนดุนตัวส้มใช่ไหมมันคือส้มใช่ไหมเราจะได้หรือเปล่า
Odin din din dun.
นี่ แล้วก็ six seven
Cocofanto elefanto.
ไม่ได้จริงอ่ะ
6 7.
นี่ได้หมด
6 7.
เอาเลยได้2ตัวติดกันเลยอันสุดท้าย
Bombardiro crocodilo.
มาแล้วมาดูกันซิว่าระดับ secret เนี่ยเราจะได้อะไร มีอยู่4ตัวเนาะ หวังว่าผมจะได้ตัวสุดท้ายนะที่เป็นโครงกระดูก ฮอตสปอตนะ ไป
Dragon Cannelloni.
ได้เป็นมังกรเนาะ อุ้ย 12,000 ต่อวิเลยเนาะ โอเค แล้วตอนนี้ 2 ชั้นของผมก็มีแต่ Legendary กับ Mythic แล้วก็มี Secret 1ตัวเนาะ และตอนนี้ rebirth เราอยู่ที่ 6 แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย